อืมสวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้า หวัดดีจ้า
เป็นจั่งใดน้อครับตั้งแต่ปล่อยตัวเลขให้ เอฟ ซี เพิ่นไปเดี๋ยวนี้มันก็ใกล้มื้อเข้ามาแล้วเด้คุณแม่ฝันดีบ่มีตัวเลขอิหยังเพิ่มเติมพอสิได้เว้าให้ เอฟ ซี ฟังจักหน่อยได้บ่ครับ
โอ๊ย บ่มีล่ะ ก็มีแต่ตัวเก่าหั้นล่ะ บ่มีตัวใดล่ะ
อ๋อ
ซื้อก็ซื้อตัวเก่าหั้นล่ะ
ซื้อก็ซื้อตัวเก่า
จ้า ซื้อไว้แล้วนี่ก็ได้ซื้อตัวเก่า ก็บ่ได้ซื้อหลายดอกงวดนี้น่ะ
อ๋อครับ ครับแต่ว่าบ่ทันได้ฝันดีบ่คุณแม่เอาเว้าความฝันให้ฟังแหน่
อือบ่ฝันบ่หยังดอก บ่ฝันหยัง ก็ธรรมดานอนก็ไปธรรมดานี่ล่ะ
อ๋อครับ
มันหนาวหลายมันเลยบ่ฝันติ
ครับแต่ว่าหั้นเสี่ยงไว้แล้วว่าซั่นเถาะเสี่ยงไว้ก็คิดว่าสิน่าสิเข้าแม่นบ่คุณแม่
จ้ะ อือก็ว่ามันสิเข้าอยู่นั่นล่ะ เออ ลองเบิ่งนำ
อ๋อ ครับลองเบิ่งนะครับเนาะพิจารณาเอาเนาะคุณแม่เนาะ
ก็อย่าซื้อหลาย จ้าพิจารณาเอา
แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ
มัก แนวทาง มีเข้ามีหลุด มักก็เอา
ก็พิ
บ่มักก็อือมักก็ค่อยตาม
มักก็ค่อยตามเนาะคุณแม่เนาะ
เลขก็
เอ้า มีตัวใดแหน่ก็เลขแหมเลขของคุณแม่
สามศูนย์แปด
อ๋อสามศูนย์แปดว่าติ
เลขหั้น จ้ะเลขล่างหั้นก็เจ็ดศูนย์
โอ้เลขล่างนี่เจ็ดศูนย์ตัวเดียวเลย
จ้า ตัวเดียว
แต่ว่าคุณแม่นี่คิดว่าน่าสิมาแท้ๆแม่นบ่
มีเท่านั้น เออว่าสิมาอยู่นั่นล่ะ ซื้อนำอีกตั่ว ว่างหั้นก็ซื้อแล้วมันบ่ออก
อ๋อนำงวดนี้อีกนะครับเพราะว่าปกติแล้วนี่ก็คุณแม่นี่ได้ยินข่าวว่าได้โชคตลอดนะครับได้โชคตลอด
งวด นำงวดนี้อีกลองเบิ่งซั้นเดะจ้ะ จ้า เอ้า มันเคยออก จ้ะ ก็เว้าพื้นได้โชคนี่โชคตลอด เว้าพื้น
โอ้ได้ซุงวดแม่นบ่แต่ว่าหั้ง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 บ่ได้ทุนคืน
ได้ซุงวด อ่า บ่ได้ทุนคืน แต่ว่าถูกทุกงวดเลขนี่น่ะ
อ๋อถูกซุงวดแต่ว่าหั้งบ่ได้ทุนคืนว่าซั่นเถาะตามที่ผมได้ยินข่าวมานี่
จ้ะ อืม อือก็งวดได้งวดบ่ล่ะ งวดที่ได้ก็
อ๋อ
เหลืออยู่ดอกสองพันสามพันนั่นล่ะลางงวดก็ได้คันอันนั้นก็ได้
โอ้ นะครับ ก็พอได้
จ้ะ ก็พอได้อยู่
ต่อ ต่องวดหน้าไป
จ้ะ เออ ต่องวดหน้า
อ๋อนะครับพอได้ค่าขนมเนาะ
แต่ว่างวดนี้ถูกก็เหลืออยู่แปดสิบบาท
ครับ
งวดนี้น่ะ
อ๋อ
<laughs> งวดว่างหนึ่งนั่นน่ะ
ครับงวดว่าหั้นก็ได้อยู่แต่ว่าหั้นเหลืออยู่แปดสิบบาท
<laughs> จ้า
โอ๊ยนะครับเนาะนี่นะครับคุณแม่เพิ่นก็ดวงดีคักนะครับได้โชคได้ลาภ
<laughs> เว้าพื้นจ้ะ เว้าพื้นถูกนี่ถูกทุกงวด
โอ้เว้าพื้นถูกนี่ถูกทุกงวด
อือ ถูกมาแต่ผัดใดเท่าใด
ครับ
เลขนั่น จ้ะ แล้วก็ลองเบิ่งซั้นล่ะ
อ๋อนะครับ
ถ้ามันแม่นบ่แม่นแล้วก็ขอโทษขออภัยเท่านั้นตั่วเนาะ
ครับ ครับ
ก็นั่น
ใช้วิจารณญาณเอาเนาะคุณแม่เนาะ
อือพิจารณาเอา
เรามักเราก็จั่งตามนะครับ
เออ คันมักก็จั่งตาม บ่มักแล้วก็บ่ตาม
ครับบ่มักเราก็ผ่านนะครับ
จ้ะ จ้ะ เราก็ผ่านไป
เป็นเพียงแนวทางมาฝากซื่อๆเนาะคุณแม่เนาะ
เท่านั้นจ้ะ จ้า จ้า จ้า
อืมเพราะว่าคุณแม่นี่ก็ถูกอีหลีนะครับ
โอ้ ถูก อั่นเว้าพื้นถูกเลขนี่ถูกทุกงวดบ่ได้ตั๋ว
ครับ ถูกซุงวดอีหลีแต่ว่ามันหั้งบ่ได้หลายว่าซั่นเถาะ
เออ เออ เออบ่ได้หลาย
นะครับ
เออ เว้าพื้นถูกหั้นน่ะ บ่ได้ตั๋ว
ครับแต่ว่าตัวเลขชุดนี้คุณแม่ก็คิดว่าตาม
ตาม
ตาม
จ้ะ ตามนี่ล่ะ นำมันโลดก็ถามมันแม่นบ่แม่นล่ะ
นะครับ ถามว่าซื้อบ่นี่ก็ซื้ออีหลีนะครับซื้ออีหลี
เอ้าซื้อแล้วซื้อถิ้มไว้แล้วนี่ เพราะว่าซื้อจั่งใดซื้อไว้แล้วเดะ
ครับ อ๋อซื้อไว้คักแล้วแม่นบ่
<laughs> ซื้อแล้ว
อ๋อนี่นะครับ
แต่ว่าบ่ได้ซื้อหลายงวดนี้น่ะซื้อไว้ยี่สิบคูณยี่สิบเท่านั้นล่ะ
ครับ อ๋อซื้อไว้ยี่สิบบาทคูณยี่สิบบาทพอได้ลุ้นเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ ก็พอได้ลุ้นนำเพิ่น ก็บ่ได้ตั๋วได้หยัง
พอได้ลุ้น นะครับคันถูกมาก็สิได้ค่าขขนมนะค่าปลาทูค่าน้ำปลาไป
ค่าขนม ก็ตัดซื้อเอา
ครับอ๋อก็ตัดซื้อเอา
ก็ซื้อดอก ซื้อก็ซื้อสามแปดแปดสามก็ซื้อศูนย์สามสามศูนย์
ครับ
ศูนย์
ครับ
แปดแปดศูนย์นั่นล่ะก็ซื้อจั่งซั้นล่ะ
ครับ อ๋อ เราก็ตัดซื้อเอา แต่ว่าเลขสามตัวนี่มันคืออิหยังเกาะคุณแม่
จ้า
เอาย้ำ
สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด แล้วก็เจ็ดศูนย์
จ้า เจ็ดศูนย์ข้างล่างจ้ะ
นะครับ นี่เด้อท่านผู้ชม สามศูนย์แปด แล้วก็เจ็ดศูนย์ เราก็ตัดซื้อเอานะครับคันสิให้คุณแม่เพิ่นมาตัดให้นี่
จ้าตัดซื้อเอา อืม
มันก็สิว่าหลายตัวเนาะคุณแม่เนาะ
มันก็สิหลายตัวก็ตัดซื้อเอา
อืมให้ตัดเอานะครับ เรามักตัวใดเราก็ซื้อเอาตัดเอานะครับ
จ้า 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 นั่นล่ะซื้อเอา
นะครับ เพราะว่าหลายท่านก็คันตัดให้ก็ยังบ่ซื้ออยู่ก็มีนะครับเออ
จ้า
ก็เลยให้เอาไปตัดเอาโลดเนาะคุณแม่เนาะ
นั่นล่ะจั่ง
ถ้าลางคนให้ตัวเลขตัวเดียวไปนะครับ ออกมาก็ว่าบ่ถูก เพราะว่าเจ้าของบ่ได้กลับ
จ้า
นะครับ เพราะว่าเราซื้อเลขเราก็ต้องกลับพร้อมเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า จ้าจ้า
กลับพร้อมตัดเอานะครับ
ตัดเอานะ
อย่าอย่าให้ได้ยินข่าวเด้อท่านผู้ชมว่าบอกเลขบ่ถูกนะครับ ออกเจ็ดศูนย์มานี่ ออกศูนย์เจ็ดมานี่อย่าบอกว่าคุณแม่เพิ่นบอกเลขบ่ถูกเด้อนะครับ เห็นเพิ่นบอกเจ็ดศูนย์เจ้าของเลขออกมาออกศูนย์เจ็ดจังซี่ปฏิว่าคุณแม่บอกบ่ถูกมันบ่แม่นนะครับ
เราก็ซื้อเอากลับเอาเฮ็ดเอากลับเอาเนาะ
เออเฮาก็กลับเอานะครับ เออให้กลับเอาเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า ตัดเอา จับเอานะ
พิ ครับพิจารณาเอานะครับ
จ้า
คันที่ให้คุณแม่เพิ่นไปจับมือซื้อปานนั้นมันก็บ่ได้เด้ท่านผู้ชม
<chuckles> อยู่คนละหม้องเนาะ <laughs>
มันอยู่คนละหม้องนะครับ อันนี้เอาแนวทางมาฝากนะครับเออ
จ้าแนวทางมาฝาก คน
เพราะว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นบ่เข้าใจนะครับ
จ้า
เลขออกมาแล้วก็ว่าเราบอกบ่ถูกขนาดออกเต็มๆอยู่นะครับถ้าแค่มันเป็นตัวกลับซื่อๆนะครับเราก็กลับเอา
จ้า
นะครับคันสิให้คุณแม่เพิ่นมากลับให้นี่มันก็สิว่าเพิ่นบอกหลายตัวโพดนะครับ ก็คือบอกเที่ยเดียวน่ะก็คือ
<chuckles>
มันออกมานี่ก็ถือว่าได้โชคโลดนะครับ นี่นะครับ ก็คือแนวทางคุณแม่นี่ ถือว่าเข้ามานี่ตลอดเนาะคุณแม่เนาะเข้ามาตลอด
จ้าถูกซุเว้าถูก ถูกตลอดเลขหั้นน่ะ
ครับถูกตลอดนะครับ
หวยนี่ ว่ามันบ่ถูกบ่แม่นถูกทุกงวด
ครับ
แต่ว่าหั้นบ่ถูกหลายก็พอได้ใช้
ครับบ่ถูกหลายหั้งพอได้ใช้นะครับ
จ้ะ จ้ะ ลางงวดถูกก็นั่นอยู่นั่นล่ะ ก็พอได้บายได้หยังอยู่จ้ะ
พอได้บายเนาะคุณแม่เนาะ เอาสรุปตัวเลขให้ เอฟ ซี เขาฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับ
สามศูนย์แปด
ครับ
เลขล่างหั้นเจ็ดศูนย์
นะครับเลขล่างเจ็ดศูนย์นะครับก็ซื้อบนซื้อล่างหั่นละ
จ้าซื้อบนซื้อล่างก็ซื้อ
เออ
เทิงบนเทิงล่างนั่นล่ะอันที่เลขสามตัวสองตัวก็เลย
ซื้อทั้งบนทั้งล่างหั่นละแต่ว่าหั้งเจ็ดศูนย์นี่ให้เน้นล่างว่าซั่นเถาะ
จ้าเน้นล่างจ้ะ
นะครับก็พิจารณาเอาเด้อนะครับ เอาก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับ ที่มาให้แนวทางในมื้อนี้นะครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับผ มนะครับ